21 มิถุนาผมร้องลาอีกคน 21 มิถุนาผมร้องลาอีกคน คราวนี้มาสองคนกับทศพล ฮี
เดี๋ยว พ่อหยุดก่อน
มาพาน อะไร
ทำไมไปลากนามสกุลถ้ายาวเหยียดอย่างนั้นล่ะพ่อ
<laughs> พอเชียร์เองนะเนี่ย
ไม่ต้องมาเชียร์คำนี้หรอกไปเชียร์คำอื่นนู่นเถอะ
ไม่อ่ะ
ลากถ้ายาวเดี๋ยวหน้าเขากลัว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เฮ้ย รุ่นนี้ยังมีอ๋อเหลออีกรุ่นพ่อเนี่ยบ้านผมก็เอ๋อเหลอกันหมดแล้วนะพ่อ
เฮ้ยบ้านะสิโอ้โห วายพจน์ทศพลสองคนรวมกันลาแทนลูกหลานทุกท่านทั่วไทย
โฟ เอสลงทุนชุดคู่บุญคู่บวชนางเอ๋ยนางเอ๋ย ไม่ได้โม้ อวดขอลาบวชแทนให้สองคนช่วยร้องให้ดังก้องทั่วไป เราเกิดมาเป็นชายถ้าบวชได้และดี
แทนคุณพ่อแม่ที่ดูแลเลี้ยงมา บวชสักหนึ่งพรรษาเราเกิดมาชาตินี้เป็นมงคลชีวิตที่เราคิดทำดีพระคุณพ่อแม่นี้สุดที่จะรำพัน
เราเกิดเป็นกายสมเป็นชายทุกอย่างอ้วนบางผอมบางแล้วแต่ร่างเรานั้น
และมีจมูกคิ้วคางทุก
ไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันไม่หลัก ฉันไม่ชอบคนที่เหงาฉันชอบคนชอบเมาเที่ยวไปเลย
<laughs>
แม้ความรักยังคงที่มั่นคงจะห่างไกลไม่หวนกลับคืนมา ออกย่ำไปบนทางที่หิวโซ ไม่รู้คืนรู้วันเวลาก็เศษเงินเศษทานที่ผ่านมาเพียงเมตตาฉันมา ได้กราบ อยู่ในโลกความมืดอันลึกลับ คงสดับรับได้แต่สำเนียง จะมองหามองเห็นก็เป็นเพียง ความฝันยามนั้นลมตัว พอตื่นมาผ่านพบกับความหมายยังหายใจเนื้อตัวยังข่าวร้อนยังมีหวังเห็นดวงตะวันรอจะเมื่อตอนนี้ อยู่ทำไมช่วยกัน จึงมาเป็น วันนี้พบพระเนจร เที่ยวเร่ร่อน ร้องเพลงและเสพเงินที่เหลือเป็นล้วนแล้วแต่ส่วนเธอจะทำเงินสะสม รักษาลูกหลานไปไปไป สุดยอด อยากเห็นตัว ร้องเพลงให้ควายฟังฉันก็ยังมีคนที่เข้าใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟังฉันก็ยังมีคนที่เข้าใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟังฉันก็ยังมีคน ที่เข้าใจ
เดี๋ยว รู้สึกว่าสูญเสียไว้เว้ยเดี๋ยวข้างนะ เดี๋ยวนะคะเที่ยวหมดเลยนะ
ไว้กันต่อเลยค่ะ
คิดว่าจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไป อยากตังค์สร้างไฟต่อ เจ้าจะขอเบอร์ อย่าเพิ่งจะไปให้ไปดูก่อน และตัว